สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ มาเล่นเกม เออ อืม วันนี้จะมาเล่นเกม Brookhaven นะคะ คือเกม Brookhaven เราติดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่นเกม Brookhaven กันเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็จะเข้ามาเกมแล้วนะคะ แล้วก็จะกดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเรานะคะ วันนี้จะมาบอกเรื่องกับเกี่ยวกับแต่งตัวนะคะ คือ เราจะบอกว่าคือเราอยากได้ท่าใหม่ๆที่มันดูแบบสวยมากเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวจะไปลองดูกันเลย อันนี้ก็จะมาแล้วนะคะ กดมาตรงนี้นะคะ ที่มันมีรูปที่เป็น ที่มันมีดินสอนะคะ เดี๋ยวเราจะกดมาที่ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้อง ต้องไป เล่นกันนะคะ ซึ่งเราต้องไปแอบก่อนเดี๋ยวเพื่อนรู้นะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเพื่อนจะเห็น เอาเป็นตรงนี้กัน ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาละมั้ง มั้งนะ อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนนั่นนะคะ อ่ะอันนี้คือตัวพี่นะ เอาขอเอาให้มาเลย หรือทุกคนอยากทำตามใจแล้วก็ ก็นั่นนะคะ นี่ทำตามใจตัวเอง ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เรากดมาที่ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ อันนี้นะคะ คลุมมาที่ตรงนี้ แล้วพิมพ์ตรงนี้ว่า อันนี้นะคะ หูกระต่าย แล้วก็ เราก็จะกดมาที่ปอปลาแล้วก็ สระอูแล้วก็ยอยักษ์ ปึ๊บ แล้วก็จะมีหูกระต่ายอย่างนี้มานะคะ อันนี้แล้วก็ จะได้ แบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นหูกระต่ายบุบนะคะ ต่อไปก็อาจจะเป็นผมนะคะ ต่อไปเลย พวกทรงผมอ่ะเขาจะมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เลื่อยไปเลื่อยมาแล้วก็จะได้ผมอย่างนี้ใช่ไหมนี่ ก็จะแบบจะได้ทรงแบบนี้แล้วก็ได้เลยได้แล้วได้เลย แต่ไม่ใช่นะคะ จะกดมาที่ตรงนี้ กลุ่มตรงนี้ แล้วเราก็ต้องพิมพ์คำว่าผม ผมแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นแค่ผมนะ อย่างนี้ ผมน่ารัก อ่ะ แล้วพอได้นะคะ ก็จะมีผมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผมสีแดงนะคะ มีเยอะมากมายนะคะ ลองไปเอาไปทำดูนะ อืม ก็จะมีเยอะนะคะ ต่อไปก็อันเป็นหน้านะคะ หน้าที่แบบเรียกว่าน่ารักมากเลยนะคะ อันต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นผิวสีขาว เพราะเราไปเปลี่ยนมา เพราะมันจะได้เข้ากัน อันนี้จะแต่งเป็นแบบสไตล์คิกุคิกุนะนั่นมันแล้วก็พิมพ์ว่าน่ารัก แล้วก็กดมาตรงนี้ เราจะมีตรงนี้หน้าตาอีกมากมาย เราจะเอาหน้าตาอะไรก็ได้นะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนสีด้วย นั้นเราจะหน้าตานี้ นี่นี่นี่หน้าตานี้น่ารักมาก แล้วก็เปลี่ยนสี เออ อย่างเงี้ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ มันก็จะน่ารักคิกุคิกุ ดูแบบ bad boy bad boy มาก อันต่อไปก็คือน่าจะเป็นผมยาวที่ว่าเราเห็นพวกผู้ชายหยิบกันไม่ก็ผู้หญิงนะคะ อันต่อไปเลย อันนี้เราก็จะกดมาที่ตรงกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำว่าผมยาว หรือจะเรียกว่าผม ผมอะไรนี่แหละ เราจะพิมพ์ผมสีอะไรก็ได้ อย่างเช่นผมสีแดง ไม่ดิ เอาผมสีดำสีขาว เพราะมันจะมีประมาณนี้ ผมสีขาวยาว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ผมสีขาวยาว กดไปตรงนี้ แล้วก็เราก็จะเห็นผมสีขาวแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักเลย มีมากมายนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ต่อไปก็คือจะน่าจะเป็น เอ่อ ที่นั้นนะคะ ก็คือลุงคือส่วนมากแต่งตัวคิคุคิคุน่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย แล้วทุกคนสงสัยว่า เอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะ ก็คือมันจะมีรูปภาพโปะตรงนี้แล้วก็ใส่แล้วว่าไม่สวยนะ เราจะมาเห็นตรงนี้นะคะ แล้วกดตรงนี้ แล้วก็เราก็จะพิมพ์คำว่า ไม่ต้องพิมพ์นะคะ คือทำอย่างนี้เลย สามอัน หรือจะกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วก็จะขึ้นเสื้อผ้าผู้หญิงมากมายนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็แบบ อืม ดูไม่ได้เลย อันนี้คือแบบเท่มาก น่ารักด้วย นี่มีอันแบบนี้น่ารักน่ารักกิ๊กโกกิ๊กโกด้วย ต่อไปก็จะเป็นกับเป็นเกงนะ แต่เราจะไม่วาร์ปนะ โอเค เอาตรงนี้ได้ เราจะไม่วาร์ป เราจะทำนี้ คือทำเดียวกันเลย ถ้าเหมือนเดียวกันเลยนะ มันก็จะมีอะไรอีกมากมาย เนี่ยเอาอะไรแบบนั้นก็ได้นะ ได้หมดนะคะ อืม อันต่อไปนะคะน่าจะเป็นพวก เอ่อ ปลอกแขนนะ แต่ว่าเราไม่เอาหานะ เราไม่หานะ โอเค นั้นเราจะพาทุกคนไปดูว่า มีอะไรบ้าง เราจะได้จากเข้าไปเลย ไปดูกัน ต่อไปจะเป็นหมวกนะ เออ เดี๋ยวเราจะดูอีกครั้งนะ มันมีอะไรเปลี่ยนไป เราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ นี่นี่เอานี่ ก็จะพิมพ์แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะพิมพ์นี้ พิมพ์ตามมันนะคะ คือเราจะพิมพ์คำว่า y ทู K นะคะ เดี๋ยวนะเฮ้ย นี่ มันก็จะมีตรงนี้อีกมากมาย มีอะไรนี่มีอะไร ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือแบบสวยแล้วก็เท่ด้วย อ่ะเดี๋ยวเอาทรงนี้ เฮ้ยน่ารักนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็อยากทำเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย